กลับมาช่วงนี้นะครับยังมีละครสนุกๆอีกหนึ่งเรื่องให้รับชมกันนะครับไปชมกันเลยครับ
ทะเลลวงคืนนี้มีคนมาแอบเผาวางเพลิงที่ปลายฟ้ารีสอร์ททำเอานางเอกโมย่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด แฟนๆเดาไม่ยากใช่ไหมคะว่าเป็นฝีมือใคร ความร้ายชัดเจนมาแต่ไกลนั่นก็คือธเนศเจ้าของฉายาแม่ปลานีโม่น้อย วางแผนร้ายลอบกัดขนาดนี้ก็เลยต้องเจอคนมาสั่งสอน ฉากนี้มิกค์ ทองระย้าสลัดความแบ๊วลุกในทะเลจัดเต็มอารมณ์โกรธ มาเอาเรื่องแอนด์ดรูว์ กรเศกไม่มามือเปล่านะคะ พกปืนมาด้วยค่ะอ้าวในทะเลที่เป็นนาทีตอนนี้ไม่อ่อนโยนแล้ว ยิ่งมายุ่งกับคนรักยิ่งของขึ้น เบื้องหน้าดูเป็นฉากอารมณ์ลูกผู้ชายแบบดุๆแต่แววว่าเบื้องหลังมีแต่เรื่องขำๆค่ะ
ถ้าคุณไม่ตกลงก็เหลือแค่ทางเลือกเดียว คือต้องคุยกันด้วยปืน
ทักทายกันตามภาษาหนุ่มๆ
ครับ
ครับผม อยากรู้ก็ต้องไปดูในละครนะฮะ
ในละครไม่เหนื่อยหรอก
เหนื่อยตอนเล่นนี่แหละครับผม มีเรื่องราวของปืนอะไรเข้ามาก็กลัวกลัวปกติเป็นคนกลัวปืน
ครับ
ไม่เชื่อ
ต่อเลย
เข้าต่อเกือบดีแล้วแม่แล้วเขาพี่จ่ามันก็จบแล้วไง
แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนเป็นคนไม่ดีแล้วก็คิดที่จะแบบฮุบเกาะของเกาะเกาะนับดาวของนางเอกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบต้องต้องมาเคลียร์กันอย่ามาเข้าใกล้นางเอกอีกอะไรประมาณนี้ใช่ก็เลยต้องมีแบบมีปงมีปืนกันนิดหน่อย
ครับ
ก่อนจากกันขอฝากไว้สักนิดนะครับสวมหน้ากากให้มิดชิดช่วยกันสู้โควิดจากสสสครับวันนี้เมฆจุติขอลาครับสวัสดีครับ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี